สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยแล้วไงข้องใจเหรอคะ <laughs> เป็น EP แรกนะฮะ ก็เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนไปเขียนสปอยยาวๆอะเนาะอนิเมะแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะฮะว่าเนื่องจากว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมัน2ไทม์ไลน์ แล้วคนเนี่ยจะงงเอาได้ว่าตกลงมันเป็นยังไงนะครับในพันทิปเนี่ยก็มีทะเลาะกันอยู่นิดหน่อยนะฮะว่าไอ้คุโมโกะอ่ะมันเป็นนักเรียนกลับชาติมาเกิดหรือเป็นแมงมุมกันแน่อ่ะ เรื่องนี้ผมก็ได้เขียนสปอยไว้ซะยืดยาวเลยนะฮะแล้วก็มี ช่องลี้ลับก็ได้เอาบทความของผมไปสรุปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็ยังไม่ครบนะฮะผมก็เลยคิดว่าเปิดช่องดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรา มาช่วยกันทำให้เรื่องนี้กระชับขึ้นเนาะจะได้ดูไม่งงเพราะว่าเรื่องนี้มันก็สนุกอยู่เหมือนกันนะฮะกระแสก็ดีสตูดิโอที่ทำเนี่ยก็บอกได้เลยว่าดุเดือด จะพูดถึงจอมมารอาริเอลละกันที่ผมเนี่ยได้ไปสปอยในพันทิปเอาไว้แล้วพอดีว่าช่องลี้ลับนะครับได้เอา เนื้อหาในส่วนที่ผมสปอยไว้แล้วเนี่ยมาทำคลิปเพราะว่ามันมีข้อมูลผิดอยู่ฮะแล้วในเนื้อหาที่ข้อมูลผิดเนี่ยหลักๆเลยก็คือซีนที่คุโมโกะสู้กับอาริเอล ฉากเนี้ยครับไม่ใช่การสู้ที่สูสีแล้วไม่ใช่การไล่ล่าสุดมันครับมันเป็นการตบฝ่ายเดียวของจอมมารอาริเอลเลยฮะ เท้าคำก่อนตอนนั้นเนี่ยน้องเพิ่งออกจากถ้ำพอน้องออกจากถ้ำเนี่ยน้องก็ใช้ skill ประเมินฮะประเมินมั่วซั่วไปใช้ skill แบบเหมือนลองของไปเรื่อยๆอะฮะ ซึ่งตอนนั้นน้องอ่ะได้ skill เนตรถ้าจำไม่ผิดได้เนตรหมื่นลี้แล้วนะในนิยายเล่ม5พอออกจากถ้ำได้ก็ส่องไปเรื่อยจนส่องไปเจอหมู่บ้านถ้าผมจำไม่ผิดนะหมู่บ้านชื่อซาเลียล่า แล้วในหมู่บ้านเนี่ย มีคนที่กลับชาติมาเกิดเหมือนกันตอนนั้นยังเป็นเด็ก1 ขวบอยู่เลยฮะก็คือโซเฟีย แล้วน้องเนี่ย skill ประเมินเนี่ยบอกว่าคนนี้เป็นแวมไพร์ด้วย น้องก็เลยไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับมันเลยทำให้เรารู้ว่า คุโมโกะที่ฟาร์มอยู่ในถ้ำจนชนะมังกรปัตตภีเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวฮะผู้ชม ใช่ครับฟังไม่ผิดฮะใช้เวลาแค่ปีเดียวของบรรดา นักเรียนทั้งหมดที่กลับชาติมาเกิด ถ้าเทียบกับอายุของโซเฟียที่เพิ่งคลอดมาได้ปีเดียวเองนะฮะเรากลับมาว่ากันต่อเรื่องชนวนสงครามครั้งนี้นะครับว่า ไอ้คุโมโกะของเราเนี่ย ไปทำอะไร อาริเอลถึงต้องมาไล่กวดเอาอย่างนี้นะครับจากตัวอย่างอนิเมะที่คาโดคาวะได้ปล่อยออกมาใช่ไหมเราก็จะเห็นแล้วว่าคุโมโกะเนี่ยสู้กับมาเธอร์ ก็คือแม่แมงมุมที่ออกมาต้นเรื่องอะครับ เรื่องมันเกิดมาจาก skill ควบคุมบริวารของอาริเอลฮะ ซึ่ง อาริเอลเนี่ยเขาต้องการผลิตกองทัพแมงมุมจำนวนมหาศาลเพื่อเข้าสงครามวันสิ้นโลก แล้วก็ได้ทำสัญญาไว้กับกิลเลียนะฮะหรือว่าที่น้องแมงมุมเราเนี่ยเรียกว่ากิลลิกิลลิเจ้าผู้ครองหรือก็คือแอดมินนะครับเป็นเทพเจ้าที่ดูแลโลกนี้นะครับกิลลิกิลลิเนี่ย ถูกขนานนามว่าเป็นสีดำเพราะเนื่องจากเป็นสีดำทั้งตัวเลยเดิมทีก็เป็นมังกรดำนะครับ ได้ขุน กองทัพมังกรขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าร่วมสงครามนึกออกไหมฮะขณะที่อาริเอลเนี่ยก็ขุนกองทัพแมงมุม แต่ด้วยความที่มังกรนะครับมันอีโวยากฮะแล้วมันก็ต้องใช้เวลาฟาร์มนาน แต่ไอ้น้องแมงมุมของเราเนี่ยมันดันไปตบมังกรเขาตายฮะ ทรัพยากรสำคัญในการทำสงครามเนี่ยมันก็ลดลงถูกไหมฮะกิลลีก็โกรธครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ฮะเพราะว่าเทพเจ้าสูงสุดที่เป็นสร้างโลกเลยจริงๆเนี่ยก็คือดี ที่เราเข้าใจผิดกันว่าเป็นตัวน้องชาติที่แล้วเนี่ยนะตัดภาพมาที่อาริเอลฮะ อาริเอลใช้ skill ควบคุมบริวารเพื่อที่จะบงการแมงมุมทุกตัวนะครับให้เข้าร่วมสงครามโดยจะเปิดฉากกับกองทัพฝั่งโลกมนุษย์ก่อนนะฮะ พอดีว่าไอ้คุโมโกะของเราเนี่ยฮะ มันดันมี skill หลายชนิดที่ทำงานในลักษณะของ bug อะฮะทำให้น้องเนี่ยสามารถแข็งขืนต่อคำสั่งได้ไม่เพียงเท่านั้นฮะน้องยังอาศัย network เดียวกันกับที่ควบคุมน้องนะฮะส่งเจตจำนงคู่ขนานไปตอนที่ในนิยายเล่ม5นะครับ ไอ้ skill เจตจำนงคู่ขนานเนี่ยคือมันแยกออกมาได้9ตัวแล้วฮะ ใช่ฮะ ไอ้ตัวที่เราเห็นว่ามันพูดเจี๊ยวจ้าวกันในความคิดนะฮะทั้งหมดมี9ตัวครับ แล้วน้องก็เลยส่งไปตัวหนึ่งฮะส่งไป survey ปรากฏว่าไอ้ skill ควบคุมบริวารเนี่ยมันดัน bug กับ skill เจตจำนงคู่ขนานไงนึกออกไหมฮะมันเลยทำให้ไอ้เจตจำนงคู่ขนานเนี่ยมันไปสิงอยู่ในตัวมาเธอร์ฮะ แล้วมันสามารถโจมตีมาเธอร์ได้ ในลักษณะของการกัดกินจิตวิญญาณด้วย ด้วยความที่มาเธอร์เนี่ยมันก็มี skill ในลักษณะเดียวกันนะฮะมันก็เลยสู้กับเจตจำนงคู่ขนานของน้องฮะแต่ skill มันไป bug กับอีก skill หนึ่งฮะ เลยทำให้เจตจำนงคู่ขนานของน้องเนี่ยทั้ง9ตัวเนี่ย มันไม่ตายแล้วมันเป็นอมตะแล้วมันก็กัดกินมาเธอร์ฟรีอยู่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวตอนที่สู้กับมาเธอร์เนี่ยก็ไปตามดูเอาในเมะละกันเนาะพอถึงซีนนี้ฮะมาเธอร์ก็เลยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปสู่จอมมารอาริเอลฮะตอนนั้นอาริเอลก็ยังเป็นแมงมุมอยู่นะเป็นตัวสีดำทะมึนทะมึน อาริเอลนะฮะ stat มันเวอร์มากเลยอะคุณผู้ชมคือคุโมโกะของเราอะตอนสู้ชนะมังกรปัตตภีนะครับ stat น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะจนออกมาเก็บเวล เป้าโซเฟีย ฆ่าโจรอีโวไปอีกขั้นหนึ่งละ stat ก็ยังถือว่าไม่เกินหมื่นอยู่แต่ตอนนั้นน่ะอาริเอล stat 90,000 นะฮะ 90,000 แบบยังไม่ทันเปิดใช้ skill active passive ช่วยเสริมนะฮะอาริเอลก็ใช้พละกำลังช้างสารฮะพุ่งมาทีเดียวถึงตัวน้องเลยแล้วก็ถามน้องฮะว่าแบบ ช่วยหยุดการคุกคามนี้ได้ไหมช่วยหยุดการกัดกินตรงนี้ได้ไหมมาเธอร์เนี่ยเป็นบริวารของฉัน อะไรทำนองนี้ด้วยความที่น้องใช้ชีวิตเป็นชาวถ้ำมาตั้งแต่ออกฟักจากไข่นะฮะจนถึงออกจากถ้ำ น้องยังไม่ได้เรียน skill จิตสื่อสารเลยน้องก็คุยกับอาริเอลไม่รู้เรื่องฮะน้องไปขยับหัวแล้วก็ไปชี้ทำนองว่าแบบ พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องอาริเอลไปตีความฮะว่าไม่ได้หรอก ฉันจะเป็นจุดสูงสุดของโลกใบนี้เท่านั้นแหละฮะอาริเอลตบน้องทีเดียวตายเลยฮะแต่ด้วยความที่ น้องมันเวลเยอะแล้วไงมันอีโวเป็นสายพันธุ์ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะน่าจะชื่อซานาโฮวาฮะแล้วมันมี skill อมตะติดตัวคือคุโมโกะมันมี skill อมตะ2 skill ในตัวเดียวแล้วนะตอนที่เราพูดถึงตอนนี้ skill แรกก็คือถ้าเกิดว่าน้องตายใช่ไหมน้องจะเปลี่ยนค่า MP กับ SP มาเป็นพลังชีวิตแบบประมาณว่า HP หมดแล้วอ่ะ น้องก็จะใช้ MP กับ SP แทนแล้วพอน้อง Evo ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ อันนี้มันมี skill อมตะเลยอมตะคือต่อให้ HP หมด SP หมด MP หมด เหลือแต่ฝุ่นนะ น้องก็ สามารถ regen ตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ฮะซึ่งซีนนี้ อาริเอลเนี่ย ตบคุโมโกะตายไปแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยกันคนละภาษา และในนิยายเนี่ยอาริเอลก็พูดภาษาที่ใช้สื่อสารเนี่ยพูดไม่ชัดด้วยนะฮะเพราะว่าอาริเอลเนี่ยใช้ภาษาของเผ่ามาร คือนางเป็น king ของอาณาจักรมารอยู่ไงตอนนั้นก็คือมันพูดไม่รู้เรื่องแบบจริงจังเลยฮะเอาเป็นว่าคุโมโกะเราตายฟรีไปแล้วกันพอตายเสร็จเนี่ย น้องก็ค่อยๆ regen ขึ้นมาใหม่แล้วก็เก็บเวลฮะแต่น้องก็รู้ตัวแล้วนะว่าโอ้พลังของอาริเอลเนี่ยสุดยอดมากเลยแล้วก็สู้ตรงๆไม่ได้ ตัดภาพมาที่อาริเอลฮะ อาริเอลเนี่ยก็จับสัญญาณได้อยู่นะว่าไอการคุกคามของเจตจำนงคู่ขนานทั้ง9ตัวเนี่ยมันยังกัดกินมาเธอร์อยู่เลยคือ stat ของมาเธอร์เนี่ยฮะลดลงเรื่อยๆจนใกล้จะตายแล้วอะก็เลยทำให้อาริเอลเนี่ยรู้ได้ว่าคุโมโกะเนี่ยยังไม่ตายฮะและตัวเองก็ทำพลาดด้วยว่าปล่อยให้หนีไปได้ซะแล้ว เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนะฮะอันนี้ก็คือผมมาแก้ในคลิปนะที่ว่าไล่ล่าสุดมันเนี่ยคืออาริเอลไล่ล่าฝ่ายเดียวฮะ ซีนต่อมาว่า คุโมโกะปะทะอาริเอลอีกรอบหนึ่งได้ยังไง จุดเนี้ยนะครับอาริเอลอะไปอาละวาดในถ้ำฮะเพื่อเรียกร้องให้กิริกิริที่เป็นแอดมินที่เป็นผู้ดูแลโลกหรือว่าเป็นเทพเจ้าเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกับการกระทำของคุโมโกะครั้งนี้เพราะว่า ดีเนี่ยได้ผูกสัญญาเอาไว้นะว่าอย่าแตะต้องผู้กลับชาติมาเกิด และด้วยความที่ น้องเนี่ย มันตายไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหมฮะแต่มันน่ะดันมี skill อมตะไงมันเลยฆ่าทางกายภาพไม่ได้ พอฆ่าทางกายภาพไม่ได้เนี่ยน้องมันงอกใหม่งอกใหม่เสร็จตอนนี้น้องมันไปเก็บเวลแบบ ฟาร์มทั้งมังกรฟาร์มทั้งฝูงแมงมุมที่อาริเอลจะใช้บุกโลกนะฮะคือมันหลอยไปครึ่งทัพได้แล้วอะและส่วนไอ้มังกร รู้สึกมังกรวาลีกับพวกเด็กที่กำลังพัฒนาเด็กตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะคือตายไปหมดบ่อเลย <laughs> น้องก็ level up กระจายฮะจนงอกใหม่ได้แล้วก็ กลายเป็นตัวเต็ม กลับมาเป็นตัวแมงมุมได้อีกเหมือนเดิมนะฮะกิริกิริก็เลยแบบ ยุ่งกับผู้กลับชาติมาเกิดใช่ไหมแต่ปล่อยไว้อะอันเนี้ยมันก็แบบ คือมันทำระบบนิเวศเสียเนี่ย ทำไงดีกิริกิริก็เลย ใช้เวทแทรกแซงห้วงมิติฮะ ส่งอาริเอลไปยังตำแหน่งของคุโมโกะเลย ก็คือรอบนี้หนีไม่ได้แล้วด้วยฮะโดน warp ใส่เลยพอ warp ใส่เสร็จก็เปิดศึกเลยฮะอาริเอลไม่รอช้าเพราะอาริเอลเนี่ยแบบ สะสมความเครียดแค้นที่มีต่อคุโมโกะข้อหากัดกินมาเธอร์ซีนเนี้ยคุโมโกะฆ่ามาเธอร์ไปแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ stat พุ่งขึ้นมาเป็น 20,000 แต่มันก็เทียบกับ stat หลักแสนของอาริเอลไม่ได้อยู่ดีไงคุณผู้ชม ช่วงที่สู้กันจริงจังเลยนะฮะระหว่างอาริเอลกับคุโมโกะเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นเวลาประจวบเหมาะกับประเทศซาลิเอล่าที่น้องแวมไพร์ถือกำเนิดเนี่ย กำลังถูก ประเทศรอบด้านเนี่ยทำสงครามด้วยพอดีและสาเหตุของการทำสงครามเนี่ยคือแม่งโคตรงี่เง่าอะฮะสาเหตุของการทำสงครามเนี่ยก็คือประเทศฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเนี่ย แย่งตัว คุโมโกะของเราเนี่ยแหละ <laughs> เพราะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะ อันนี้เรื่องจริงฮะ ในนิยายเนี่ยคือคุโมโกะเนี่ยมีคนบูชาแบบ คือนางระหว่างที่นางเฝ้าโซเฟียอยู่ใช่ไหมมันก็มีเอลเนี่ยบุกมาจะลักพาตัวผู้กลับชาติมาเกิดเนอะนางก็ใช้เนตรมารอะฆ่าเอลฆ่าเอลจนอีโวแบบ อีโวจนเป็นขั้น อารักษ์อักเน่ที่เป็นร่างครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นแมงมุมได้ฮะ แต่น้องยังไม่ทันได้อีโวไง อาริเอล teleport มาตบก่อน ซึ่งการสู้กันครั้งนี้ ไม่สูสีเลยฮะ อาริเอลซัดอยู่ฝ่ายเดียวคุโมโกะรักษาระยะห่างฮะ อาศัยยิงเวทเอา skill ที่อภิมหาโกงเลยฮะปรมัตถ์มนตาเรียนเวทอะไรก็ได้แค่เห็นลอกวงจรเวทได้เลย ยิงเวทระยะไกลใส่ อาริเอลมีต้านทานทุกอย่างเต็มหมดฮะ stat ทุกอย่างคือหนาจริงอันนี้คือแบบเพียวๆยิงเวทไม่เข้าเลย น้องก็ใช้เคลื่อนไหวในอากาศฮะถ้าจะไม่ผิดอาริเอลเนี่ยจะไม่มีเคลื่อนไหวในอากาศนะก็คือเหมือนกระโดด2ต่อในอากาศไม่ได้อะการโจมตีทุกอย่างฮะไม่ว่าจะท่าเล็กท่าใหญ่ โดน skill ตะกะหนึ่งในซีรีส์7บาปของอาริเอลนะฮะกินเรียบเลย อันนี้โกงยิ่งกว่า skill ติดตัวของผู้กลับชาติมาเกิดอีกนะฮะก็คือผู้กลับชาติมาเกิดเนี่ยต้อง level up ถึงจะ HP SP MP รีกลับมาเต็มใหม่ถูกไหมฮะอาริเอลไม่ต้องฮะเปิดใช้ตะกะกินได้ทุกอย่างกินโอ้โหกินได้ขนาดกินเวทมนต์เปลี่ยนเป็นพลังให้ตัวเองได้ คุโมโกะก็ยอมแพ้เลยฮะ เพราะว่าสู้ไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ด้วยความที่คุโมโกะมัน teleport ไม่ได้แล้วไงคือกิริกิริเนี่ยมันแทรกแซงมิติได้แทรกแซงมิติในที่นี้ก็คือแบบ คุณเปิด warp เหรอนี่ ปิด warp เลย warp สวนก็ได้อะไรอย่างนี้ไงฮะน้องก็คิดว่าเฮ้ยหนีไม่พ้นแล้วยังไงก็ตาย จบ scene นี้ฮะคุโมโกะก็รอดเพราะ skill bug อีกแล้ว <laughs> คือ น้องแม่งโคตร bug เลยแล้วความฮาของ skill bug เนี่ยมันก็แบบผสมกับความจูนิเปียวอีกไงมันเลยทำให้คนอ่ะแบบเอ้ยชอบความแมงมุมของน้องนะฮะ skill bug ครั้งนี้ก็คือมัน skill bug ของ ขยายขอบเขตจิตพระเจ้ากับ skill วางไข่ฮะ ซึ่งน้องเนี่ยได้เรียนรู้มาจาก bug skill เจตจำนงคู่ขนานที่มันไปฝังกับมาเธอร์นึกออกไหมฮะตัวร่างแยกของน้องอ่ะ ตอนที่มันไปสิงอยู่ในมาเธอร์เนี่ย skill อ่ะมันยังแชร์กันอยู่ ย้ำนะฮะว่า skill มันยังทำงานแชร์กันอยู่เพียงแต่ stat กายภาพเนี่ยมันไม่ได้แชร์กันเฉยๆฮะ ทีนี้น้องมันเลยฝังเจตจำนงของร่างหลักอ่ะเอาไว้ในไข่แล้วก็ไปวางไข่รอไว้ น้องก็ สละร่างจริงเลยฮะโดนอาริเอลตบตายตายแบบ โดนเวทห้วงนรก มันดูดกินทั้งกายภาพทั้งวิญญาณไปเลยแต่ก็ดูดได้แค่ร่างเปล่าๆอะฮะน้องมันก็ไปเกิดใหม่ไปเกิดในถ้ำ เห <laughs> มือนเก็บเวลหนึ่งใหม่เลยฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ จบ สงครามอาริเอล vs คุโมโกะ ก็จบลงไปแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็แชร์กันได้นะครับ เอาไว้เดี๋ยว มีเรื่องราวดีๆเนี่ยผมก็จะมาทำสปอยต่อเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ